สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมเตะบอลต่อย่าน
ต่อเลย
เตะบอลต่อต้านยาเสพติดนักบอลสองทีมจับมือกันค่ะ
ไป ไปชกกัน
นี่รองเท้าสตาร์ทชั้นดี ทีมละอ่อนกับทีมชลา คือ3คนเนี่ยใส่รองเท้า นะไป แล้วก็1คนของทีมกูเนี่ยจะถือไม้แล้วก็ไปตีมึง
อ๋อปิดตาตีไก่
ออม
ปิดตาตีไก่ต้องบอกว่าใครแพ้ได้คะแนนน้อยโดนบอลเตะอัดนะครับ
โยนเอง เงาหัวถ้าหัวมึงหนีก่อน
ไม่ถ้าได้หัวผมมีสิทธิ์เลือกเลยเอาหัว
ได้ เฮ้ยใช่เปล่า
ออกหัวออกหัว
เอาเลือกเลย
เฮ้ยเรามีสิทธิ์เลือกเราจะเล่นก่อน
ออกหัว
แล้วหนูมาทำอะไร
ไปก่อนไปก่อนถ่ายแป๊บนึงไปก่อน
ไม่เอามาทำอะไร
ไปก่อน ไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนนี้เยี่ยไม่ติดยัง
มา มาเอามึงเลือกอะไรมึงเลือกอะไร
เอาระหว่างเราจะตีหรือเราจะหนีก่อน หนีก่อนดิ หนีก่อนหนีก่อน
มางั้นทีมเราไล่ตีก่อน
หนีก่อนนะ ฝั่งผมเป็นคนตี เรามีเวลาแค่2 นาที
นะบอกเลยเด็ก
ใครเป็นคนจะเริ่มก่อน
นี่
ฮะ
ประสบการณ์กูสูงกูไล่ตีคนบ่อย
ใช่เหรอ เรามีนี่ด้วยนะเรามีพิตตี้นะมาชูรอบด้วย
โอ้โห
นะยกที่1
มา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 
ขวาขวา
มามา
ขวาขวา ซ้าย เอ้ย
โดนแล้วออกเลยออกเลย
ออกเลย
ไปไหน
ซ้าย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 ตรงตรงเบาเบาขวาขวา
ตรงนี้ ตีตามตามตามมา ตามเสียงตามเสียงตามเสียง
ขวาขวา
ซ้ายซ้ายซ้ายมึงซ้ายมึงซ้ายซ้ายซ้ายข้างหลังข้างหลังมันวิ่งหนีมึง
ขวา ขวา ซ้ายซ้ายเดินซ้าย หน้าขวาขวา
ขวา นั่นแหละกางแขนกางแขนไว้ขวาดิขวาดิ
ตีเอาชัยอ่ะเนี่ย
ขวา ขวาเหี้ย เฮ้ยไม่ใช่มันหลอกมึง ข้างหลัง
หลังหัว
ข้างหลัง
โตเร็ว โตเร็ว
ขวามึงขวาขวาขวา
นั่นแหละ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 
ขวา ตรงไปตรงไปตรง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 ซ้ายขวาขวา
10 9 8
เฮ้ย
7
หมดเวลา
6 5 4 3 2
ไอ้เหี้ยหัวไก่หลุดไอ้สัตว์หัวไก่หลุดไอ้เหี้ยหัวไก่หลุด ได้2คนนะของผมจบไปแล้วนะครับทีมผมนะฮะชลาแลนด์ได้ไปแล้ว2คนนะเหลือทีมละอ่อนแล้ว
หน้าดูตาอันนั้นนะ ไอ้ก้อง
เดี๋ยวดิใจเย็นใจดีๆก่อน เย้พร้อม กำลังหันเพื่อนกำลังหัน
หลังเลยตอนนี้อยู่หลังเลยซ้ายซ้ายต้องซ้ายซ้ายข้างหน้ามึงข้างหน้า
หลังเลยเพื่อน เลยตามเสียงเลยตามเสียงเลยตามเสียงเลย
ขวา ตีเลย
เฮ้ย มาเลยตามมา
ต้องข้างหลัง ต้องอย่างนั้นก้มอยู่ต้องต่ำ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 
นั่นแหละตีเลยตีเลยตีตาม เออนั่นแหละ ตามดิ
ต่ำนั่นแหละ ไอ้ขวาอีกหน่อยขวาอีกหน่อย
กูเองไอ้เหี้ยพอแล้ว
ขวาต้องขวา ต้องไอ้เหี้ยด้วย ก้าวไปหนึ่งทีตีแรงไอ้ขวาแล้วเขาวิ่งแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ววิ่งตายแล้ว
ขวา ขวาขวาเขาวิ่งหมดแล้ว
ขวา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 
ต้องอะไรนั่นแหละตีต้อง
ตายตายนี่
หัวต่ำไว้หัวต่ำไว้
ไล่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 ไป
อะไรไล่ไป หัวต่ำไว้ตีไอ้ต้องเหี้ยหนีแล้ว
นี่นี่นี่ เฮ้ยคนนึงคนนึงคนนึงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เฮ้ยออกเส้นกรรมการครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หลังไหนวะ
นั่นแหละตรงไปข้างหน้า
ขวา
ขวาไปฝั่งขวาหน่อยเออแต่ตรงไป
แหละ ฟังเสียง
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
แหละข้างหน้ามึงอะ ของก้าวถึงต้อง
ไอ้ต้องใหญ่ฟังเสียงอื่นคนร้องออก
ซ้ายต้องซ้าย
นั่นแหละเอ้ยเดี๋ยวตีตามมาตีตามมา
เหี้ย นั่นแหละหวดต้องไล่หวดแล้วเราวิ่งไล่เลย
1 0หมดเวลา
มาตอนนี้2คะแนนเท่ากัน ยกที่3มึงสองคนนี่เหมือนกันเลยนะ
เข้ามาเลย
ซ้ายอยู่ซ้ายหมดเลย
โกงครับโกงครับ
อยู่ซ้ายหมดเลยวนวนวนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่งอยู่นั่งอยู่ อยู่
อะไรนะเฮ้ยนอนแล้วเขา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 นอนแล้วเองเขานอนแล้ว
นั่นแหละซ้ายซ้ายมันอยู่ซ้ายหมดเลยวนเนี้ยตรงหน้ากูเนี่ยตรงหน้ากู
ไอ้
โดนแล้วโดนแล้ว
พอ มา ขวา
ลงกูเนี่ยลงกูเนี่ยแทน
ขวาไป
กูเนี่ย
ขวา ขวา
ขวาวิ่งวน
ตรงโก้ตรงซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายมา
ซ้ายซ้าย
ซ้ายขวาขวาตรงเลยเหรอ
ขวาด้วย ตี
ขวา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  ขวา ขวาโดนแล้วโดนแล้วขวากูเองเพิงเอง โอ้ยยี่อยู่ตรงไหนก็โดน
ไหนวะ
เนี่ย
ไหนอะ
ขวา
ขวาไหนอะ
ซ้ายมือมึง
มึงรู้จักไหมขวา
ซ้าย ไหนอะ
ขวาขวา
ขวาขวา
ขวา ขวาขวา
ซ้าย
โอ้ยเหี้ยตีรองเท้า
ซ้าย ซ้าย
ตีรองเท้า
ขวาขวา
มันวิ่งไปซ้ายแล้ว
ขวา ตี ขวา ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายเลยรู้จักซ้ายปะ
ซ้าย
อันนั้นวงหักซ้ายเลยหักซ้าย90องศา90องศา หมดเวลาแล้วไอ้เทน
ตีกูลำเหี้ยอะไรกันเชิงเนี่ย
ไอ้เหี้ยก็บอกว่าตีเลยตีเลย
แล้วกูไก่ตอมอ่ะ
เดี๋ยวแม่งไม่โดนเต็มมันโดนแฉลบอ่ะมันแสบด้วย
โอ้เข้าวงหูเลย แล้วกูไก่ตอมมาทีมเดียวกับมึงอ่ะมึงตีโดน2คนเลย ใครจะไปเล่นกับมึงวะเงี้ย
มองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ไปจัดการ
มันยากจริง
ทีมมันมึงไม่ตีเลยอ่ะ
ตอนนี้กี่คะแนนแล้วเราได้กี่คะแนน3 คะแนน
เราได้ 3คะแนน
ตอนนี้คะแนนเราขึ้นนำอยู่นะครับรอบนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวให้โก้เป็นรอบสุดท้ายวางแผนมาอย่างดีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้กี่แต้ม
ได้ ไม่ได้แดกกูหรอก
เดี๋ยวดูไปลุย
อะไรข้างหน้าอ่ะแหละปวดมั่วเลยขวาขวาขวา2คนซ้าย2หมดเลยไอ้เหี้ย ข้างหลัง
ซ้ายตรงยาวตรงเลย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 
ตรงไปตรงไปตรงไปขวาขวาอยู่ต่ำ
ตรงตรงมึงไม่รู้จักตรงเหรอไอ้สัตว์
ซ้าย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 
ซ้ายซ้าย
ซ้าย
ขวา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 
โอ้ยเหี้ยแต่เขานอนอยู่ขวา
ขวา
ขวาอะไรอะไรข้างหน้าเร็วๆไปอีก
ขวาไปอีก ตรงตรงตรงไปดิ
โอ้ย
ซ้าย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 ขวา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 ตรง
ซ้าย เหี้ยขวา ตีอะไรแหละ หวดหวดหวดไอ้กับหวดไอ้กับ
ไอ้เหี้ยก้าวขาหน่อยเฮ้ย ซ้ายมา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 ซ้ายไอ้ซ้ายตรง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 ขวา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 มาดิขวามาดิขวามาดิตรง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 มาตรงขวาขวาขวามาดิตรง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 อย่างเดียวตรงอย่างเดียวซ้ายตรงเร็ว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 
ขวานั่นคือเชิงอย่าไป เหี้ย ตรงไอ้เหี้ยตรง ตรงไป ตรงไป ตีตีตีตามตามตีตามเนี่ยตี
ตี ตามตาม
ตี
ไอ้
สูงหน่อยสูงหน่อยสูงสูง
สูงสูง
สูงนิดนึงสูงนิดนึง
ขวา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 เฮ้ยขวาดิไปขวา
เกือบแล้วเกือบแล้ว ดี ซ้ายซ้ายหวดเลยหวดตามตามหน่อยตามหน่อยหวดดิ หวดตีดิมึงอย่ากวาดดิตีดิ
ตรงตรงไปลุกลุกตรงตรง
ตีตี เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวไปอีกต่อไปอีกลุกขึ้นนี่
ตีเลย เอาขึ้น
มึงตีใครวะ
หมดเวลา
เอาหมดเวลา
เอา
โอเคเฮียนอกวงไปทำอะไร
เนี่ย
ไปทำอะไรนอกวงครับ
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
เสมอ
มาชุดสุดท้ายถอดเสื้อมา 3-3 เลยรอบนี้รอบแบบว่ารอบชิงดำแล้ว
รอบสุดท้าย ใครตีได้ครบก่อน1 นาทีคนนั้นชนะ ตีกันเอง
ใครอะ
โอ้ยเหี้ยเวียนหัว
เจอแต่มึงวะ
ดัง
ไอ้ต้องโดนเหรอ ต้องเหรอวะโดนปะเนี่ย
เดียวเดียว เสียโก้นี่ทำไม อุ้ยขาหลังขาดเลยเหรอ
เอาโดนใครวะ
เดี๋ยวตีเลยตีเลย ตีเลยตีเลยตี หมดเวลา ยากแล้วกลับไม่ได้เลยถ้าคะแนนเดียวนะครับ
โอ้
เฮ้ยเราจัดไป
ไม่เดินเลยอ่ะ
ไม่เห็นมีเสียงวิ่งตึ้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 งเลยวะ
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยกูโดนใครวะ ไอ้เหี้ยพวกเดียวกันเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่โดนกู เฮ้ยมีปิดว่ะมีปิด อุ้ย สัตว์ไทยกากบาลเลย
เฮ้ยไม่ต้องตีเลยมึงชนะแล้วนั่งเลย
นี่
เฮ้ยกูตีโดนเลย อย่าไปชนะเขาเยอะ
อุ้ยไอ้ก้อไอ้สัตว์พอได้แล้วกู
ไอ้โก้อยู่นู่น
อุ้ยไอ้โก้
เฮ้ยใครวะเฮ้ยใครขโมยไม้กู
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้โก้
โอ้ยมองแต่คนแรกแล้ว
โอ้ยอะไรวะไอ้เธอกับไม่วิ่งเลย
อุ้ยตอนนี้ยังมองไม่เห็นเลยตาฝ้าอยู่เลย
ไอ้เธออะโอ้โหแพ้เลย
หมดตั้งแต่เกมเมื่อกี้แล้วอ่ะ
ทีมชลาแลนด์แพ้วันนี้เราลงโทษเขามีโอกาสเตะคนละหนึ่งครั้งเท่านั้นไม่โดนคือไม่โดนถ้าโดนคือเจ็บ
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ เอาไอ้เหี้ยมึนแล้วอ่ะ
โก้ยายโก้
ยอมครับทุกคน นะใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะรอบต่อไปเราจะทำอะไรนะฮะอยากให้พวกเราทำอะไรคอมเมนต์มาแล้วกัน
ครับผม
ไป